แลร์รีเป็นแมวเพศผู้ที่สถานสงเคราะห์สัตว์ Battersea Dogs and Cats นำมามอบให้กับทำเนียบนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเอ็ด หรือเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อน ในยุคที่เดวิดคาเมรอนดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี สาเหตุที่เจ้าแลร์รีซึ่งเคยเป็นแมวจรจัดได้ย้ายมาอยู่ในบ้านใหม่ เนื่องจากในตอนนั้นบ้านหมายเลข สิบ บนถนนดาวนิง ซึ่งเป็นทั้งบ้านพักและทำเนียบนายกรัฐมนตรี มีปัญหาเรื่องหนูที่วิ่งเพ่นพ่านไปมา เจ้าหน้าที่จึงเสนอให้นำแมวมาเลี้ยง โดยมีการมอบตำแหน่งให้แลร์รีเป็นหัวหน้าฝ่ายกำจัดหนู และดูเหมือนว่ามันจะทำหน้าที่ได้อย่างดี และในเวลาต่อมามันได้รับมอบหมายภารกิจเพิ่มเติม นั่นคือการรับรองแขก การตรวจสอบความปลอดภัยของแนวป้องกัน และทดสอบคุณภาพการนอนหลับบนเฟอร์นิเจอร์โบราณ ที่สำคัญเจ้าแลร์รียังเป็นขวัญใจของเจ้าหน้าที่ในทำเนียบ รวมถึงสื่อมวลชนที่ปักหลักรอทำข่าวอยู่ด้านหน้า ซึ่งเจ้าแลร์รีมักจะแวะเวียนมาเยี่ยมเยียน ทั้งนี้กิจกรรมที่เจ้าแลร์รีโปรดปรานมากที่สุด คือการงีบหลับนอกตัวอาคาร ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นริมหน้าต่าง รวมถึงการไล่จับนก มีข่าวลือว่าคาเมรอนอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นคนที่ไม่ชอบแมว แต่สำหรับเจ้าแลร์รีถือเป็นข้อยกเว้น
I think the country requires
ในวันที่คาเมรอนอำลาตำแหน่งเขากล่าวถึง
fresh leadership to take it in this direction.
แมวตัวนี้ ว่า น่าเสียใจที่เขาไม่อาจพามันไปอยู่ด้วยได้ เพราะมันเป็นของที่นี่ และเจ้าหน้าที่ก็รักเจ้าแลร์รีมากเหมือนกับเขา พร้อมยืนยันว่าแม้เขาจะไม่ได้อยู่ในบ้านหมายเลขสิบแล้ว แต่เขากับมันยังคงเป็นเพื่อนกัน ตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา แลร์รีมีโอกาสได้พบปะกับบุคคลสำคัญระดับโลกนับไม่ถ้วน อย่างโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและสตรีหมายเลขหนึ่ง ที่เขาพบเทเรซาเมย์อดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน ปี สองพันสิบเก้า ปรากฏว่าเจ้าแลร์รีซึ่งตอนนั้นนั่งอาบแดดอยู่ริมหน้าต่าง ก็ติดอยู่ในเฟรมภาพเดียวกับผู้นำของทั้งสองประเทศด้วย สำหรับค่าใช้จ่ายในการดูแลเจ้าแลร์รีนั้นเป็นเงินที่เจ้าหน้าที่ของทำเนียบลงขันกัน ไม่ใช่เงินที่มาจากภาษีประชาชน ส่วนใหญ่แลร์รีจะใช้เวลาในทำเนียบอย่างมีความสุข ยกเว้นตอนที่เผชิญหน้ากับพอลเมอร์สัน แมวลายขาวดำจากฝั่งกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งถือเป็นคู่อริตัวฉกาจ เจอกันทีไรคู่นี้มักจะปะทะเขี้ยวเล็บกันอยู่เสมอ จนกระทั่งสองปีก่อนพอลเมอร์สันซึ่งมาจากสถานสงเคราะห์สัตว์ ได้เกษียณออกจากกระทรวงต่างประเทศและย้ายไปอยู่ในชนบทแทน
A warning shot to remind Theresa May that.
ส่วนสมาชิกสี่ขาตัวล่าสุดที่เข้ามาอยู่ในทำเนียบนายกรัฐมนตรีอังกฤษ คือเจ้าลินดอน สุนัขแจ็ครัสเซลพันธุ์ผสมของบอริสจอนสัน ที่รับมาจากสถานสงเคราะห์สัตว์เช่นเดียวกัน และเข้ามาอยู่ในทำเนียบตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ทั้งนี้ผลการสำรวจล่าสุดพบว่า หนึ่งในสี่ของคนที่เลี้ยงแมวในอังกฤษ รับแมวมาจากสถานสงเคราะห์ รองลงมาคือซื้อจากร้านขายสัตว์เลี้ยง โดยในปีที่แล้วจำนวนแมวที่เลี้ยงในบ้านเพิ่มขึ้นเป็น สิบล้านแปดแสนตัว เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าที่มีประมาณ หกแสนตัว ซึ่งสาเหตุหลักมาจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ทำให้คนส่วนใหญ่ใช้เวลาอยู่กับบ้านมากขึ้น หลายคนจึงตัดสินใจหาแมวมาเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเพื่อคลายความเหงา